แผลชัดเจน ประกันชั้น1แต่ทำไมยังเสียค่า Excess สวัสดีครับผมนุกเจ้าของเพจอู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu ครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง NP Sabisu สำหรับในช่อง YouTube นะครับวันนี้ครับมีเรื่องจะมาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องแผลชัดเจน ประกันชั้น1แต่ทำไมยังเสียค่า Excess นะครับวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับจากที่ผมเคยทำคลิป ไปก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าเวลาเราเคลมถ้าสมมติว่าเรามีแผลชัดเจนนะครับแผลที่ตัวรถเนี่ยชัดเจนเนี่ยเราสามารถแจ้งเคลมไปกับบริษัทประกันได้เลยนะครับว่ามันเกิดเป็นอุบัติเหตุจริงๆมีแผลชัดเจนเนี่ยเราจะไม่เสียค่า Excess นะครับแต่วันนี้ครับมีเพิ่มอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับ แผลชัดเจนแต่วันนี้ลูกค้าครับ มีติดว่าต้องเสียค่า Excess ทั้งๆที่แผลชัดเจนด้วยนะครับเหตุการณ์ก็คือมีอยู่ว่าครับ เนี่ยครับแผลของเขาจะอยู่ที่ประตูด้านซ้ายนะครับประตูด้านซ้ายเดี๋ยวจะมี insert ภาพมาให้ดูกันนะครับว่าแผลจริงๆเขาเป็นยังไงประตูด้านซ้ายกับประตูข้างนะครับก็คือเหมือนว่าเขา แบบนี้นะครับเขาออกจาก กำลังจะลงสะพานแล้วก็มีรถออกจากซอยมาด้านหน้าครับแล้วเขาก็เหมือนเลี้ยวหลบ ให้นะครับให้ทางกับรถที่ออกมาจากซอยอะครับเพื่อที่ว่ารถก็จะไปได้นะครับแต่ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้โดนกับคอสะพานด้านข้างครับก็เลยขูดเข้าไปแบบนี้ครับ ขูดเข้าไปลักษณะแบบนี้ปื้ดเป็นแผลทางยาวนี้นะครับทำให้ได้รับความเสียหายนะครับแผลชัดเจนมากๆนะครับแต่ว่า เสียค่า Excess ครับ เพราะว่า ประกันครับวันนี้ประกันเป็นข้อมูลอัปเดตเลยวันนี้ก็เพิ่งเจอเหมือนกันนะครับเขาต้องการหลักฐานครับว่ามันชนในลักษณะไหนยังไงเพียงจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้ ที่แจ้งเคลมไปเนี่ยเจ้าของรถนะครับถ้าสมมุติว่าเขามีรูปภาพที่เกิดเหตุจริงๆนะครับ เขาก็อาจจะไม่ต้องเสียแล้วก็ได้นะครับสำหรับค่า Excess ครับเพราะว่า มัน สืบเนื่องหรือว่าเชื่อมโยงกันระหว่างแผลที่เกิดขึ้นกับที่ตัวรถเนี่ยกับบริเวณจุดจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีหลักฐานในการที่จะเชื่อมโยงกันว่าแผลนี้เป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกประกันหรือเปล่าแต่วันนี้ประกันเริ่มมีขอข้อมูลหลักฐานแบบนี้กันแล้วนะครับแต่อีกทางหนึ่งครับที่จะแก้ได้ก็คือเหมือนว่า เราสามารถแจ้งพนักงานเคลมได้เลยนะครับในกรณีที่เรามีประกันชั้น1มีประกันชั้น1แล้วเกิดเหตุขึ้นจริงๆนะครับเราสามารถเรียกให้เจ้าหน้าที่ครับเขามาดูในที่เกิดเหตุณเวลานั้นที่เกิดเหตุได้เลยนะครับเน้นว่าสามารถเรียกมาได้เลยไม่จำเป็นต้องมีคู่กรณีที่แบบต้องเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถ ทั่วไปรถตู้รถเก๋งที่มันแบบเป็นคู่กรณีเราก็ได้เป็นเสาเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็ได้นะครับ เรียกมาเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันเกิดเหตุจริงๆแล้วก็มีการถ่ายรูป แล้วก็เก็บหลักฐานกันก็ไม่เสียเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงๆนะครับ แต่ในเคสนี้ครับเคสนี้ทางแก้ก็คือว่า ทางอู่เนี่ยทางผมเนี่ยก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามันมีวิธีการทำยังไงได้บ้างที่จะไม่ให้เสียหรือว่ากรณีนี้ก็คือว่าแผลเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับจริงๆเขาไม่น่าจะเสียนะครับคุยกับเจ้าหน้าที่ที่มาทำเคลมนะครับว่าให้ นัดกับเจ้าของรถนะครับว่าให้ไปที่เกิดเหตุเพื่อที่จะไปดูในสถานที่เกิดเหตุแล้วก็เพื่อที่จะถ่ายแล้วก็ทำหลักฐานอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ว่าในลักษณะว่าไปดูที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยยกตัวอย่างถ้าสมมติเราไปต่างจังหวัดแล้วอยู่ดีๆเรากลับมาแล้วเข้ามาอยู่ในกรุงเทพหรือไปอยู่คนละจังหวัดกันเนี้ยจะให้เราวิ่งไปดูแล้วก็เพื่อจะ save ค่า Excess 1,000เนี่ยมันก็ดูไม่คุ้มนะครับก็อาจจะเสียผลประโยชน์ไปอยู่ดีๆแล้วก็ต้องมาเสียค่า Excess ทั้งๆที่ เราเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ชนจริงๆนะครับยังไงก็ฝากไว้สำหรับคนที่มีประกันชั้น1แล้วก็เกิดเหตุนะครับเรื่องแรกก็อย่าลืมถ่ายรูป กรณีที่เกิดว่ามันชนกับอะไรที่ตรงชิ้นไหนของรถเราบ้างนะครับถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนที่เราจะ เขยื้อนรถออกไปจากจุดเกิดเหตุนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ชนจนหนักหนาสาหัสอะไรเนี่ยครับแต่กรณีนี้ครับก็คือเหมือนว่าที่คุยกับเจ้าของรถก็คือเจ้าของรถเนี่ยเขา กลัวว่า คือมันเป็นอยู่ในซอยครับแล้วก็เป็นคอสะพานถ้าสมมติว่าเขาจอดลงมาแล้วถ่ายเนี่ยกลัวว่ารถจะติดแต่จริงๆแล้วเราสามารถถ่ายได้ครับแป๊บเดียวแล้วเราค่อยเขยื้อนรถก็ได้นะครับรู้ว่าบางคนอาจจะตื่นเต้นแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกนะครับก็มีข้อมูลไว้ก่อนเตรียมความพร้อมไว้ก่อนในการที่เราเป็นคนใช้รถใช้ถนนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย รักษาผลประโยชน์ของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับค่า Excess ก็อาจจะไม่ต้องเสียนะครับแต่สำหรับเคสนี้ก็มีการได้ทำนัดกันเพื่อที่จะไปถ่ายในที่เกิดเหตุนะครับว่า มัน เกิดขึ้นจริงในลักษณะแบบนี้มีการชนกันเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ ถ่ายไว้ให้เห็นลักษณะเหมือนว่าเห็นรถทั้งคันนะครับเห็น เหมือนกับ ชิ้นที่มันมาโดนรถเราที่เกิดเหตุนะครับว่าให้มันชัดเจนแล้วก็รถเราวิ่งมาทางไหนยังไงนะครับก็ยังไงก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับยังไงก็เกิดเหตุแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกันไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube NP Sabisu อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ